นายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าความวุ่นวายเกิดขึ้นได้ไง การสู้รบในยูเครนใครจะคิดยังไงเป็นเรื่องนานาจิตตังแต่อยากเล่ามุมมองจากอดีตให้คนรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่ได้รับรู้ภาพในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงฉายกับพระเจ้าซานิโครัสแห่งรัสเซียกระจายและสะเทือนไปทั่วทวีปยุโรปว่ากษัตริย์สยามทรงสนิทกับพระเจ้าซาแห่งรัสเซียในขณะที่ประเทศนักล่าอาณานิคมฝรั่งหัวแดงกำลังไล่ล่าฉีกถึงรุมกินโต๊ะสยามนึกไม่ออกเลยว่าหากสยามไม่มีรัสเซียช่วยขัดขวางสยามอาจเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งหัวแดงและหากไม่มีรัสเซียสยามอาจเสียดินแดนมากกว่านี้ นักล่าอาณานิคมรุมกินโต๊ะจีนบังคับขายฝิ่นให้คนจีนสูบจนติดกันงอมแงมเมื่อจีนขัดขืนก็ทำสงครามฝิ่นบีบจีนขอเช่าดินแดนชายทะเลเกิดสิทธิสภาพนอกอาณาเขตนี่หรืออารยะ บีบบังคับคนอื่นเพื่อประโยชน์ตนเองวันนี้ฝรั่งหัวแดงหันมาทะเลาะกันผิวเหลืองหัวดำอย่างเราอย่าไปยุ่งกับเขาจะดีกว่าตอนนี้เป็นเวลาหาพวกเพื่อกดดันรัสเซียอาจจะอยากได้เสียงของไทยเป็นพวกการสู้รบในยูเครนครั้งนี้เชื่อได้ว่ารัสเซียเทบทหน้าตักใครมันจะยอมให้ ยูเครนเป็นสมาชิกนาโต้ผิดข้อตกลงที่นาโต้เคยสัญญาไว้กับรัสเซียเมื่อกำแพงเบอร์ลินแตก ไม่ให้รัสเซียขัดขวางการรวมเยอรมันนาโต้สัญญาที่จะไม่ขยายสมาชิกไปทางยุโรปตะวันออก อดีตคอมมิวนิสต์ยุโรปตะวันออกอื่นเป็นสมาชิกนาโต้รัสเซียพอยอมได้แต่ยูเครนแตกต่างไปเพราะยูเครนอยู่ใกล้รัสเซียมากเหมือนเอาปืนมาจ่อหัวสงครามครั้งนี้จะเกิดการจัดระเบียบโลกใหม่แน่นอน